สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวราศีกันเป็นผู้ที่เกิดอยู่ช่วง สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ชาวราศีกันที่เกิดช่วง สิบเจ็ด กันยาจนถึง สามสิบ กันยานี้นะคะ ขอ Happy Birthday ด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะในวันเกิดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้เราจะดูกันเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะคะ เป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายเนาะ จังหวะของ วันเกิดเนี่ยจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่าย โชคลาภ เปลี่ยนถ่ายในเรื่องของสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวกันเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวกันสิบใบค่ะ มาดูกันเลย ชาวกันนะคะ สองอาทิตย์ หลังของเดือนกันยานี้นะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องประชุมเยอะหน่อยนะคะ ประชุมปรึกษาหารือพูดคุยกับ คนรอบข้างในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของ การเงินก็ได้นะคะ อาจจะมีการปรึกษาหารือในเรื่องของลู่ทางการทำมาหากินใหม่ๆ ช่องทางการหาเงินเพิ่มนะคะ มีโอกาสเนาะที่จะได้ พบช่องทางนะคะ หรือว่าได้พูดคุยกับ คนที่เขา มีความรู้หรือมีประสบการณ์ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะ เจอช่องหรือว่าเจอโอกาสในการที่จะทำเงินนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นเงินใหญ่นะ เป็น เป็นเงินที่อาจจะเป็นรายได้เสริมเข้ามาอย่างนี้นะคะ ได้มีโอกาสเนาะ ส่วนมาก สองอาทิตย์นี้ของคุณจะวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของการคุยกันเรื่อง การลงทุนคุยกันเรื่องของการเงินเรื่องของเอ่อหาเงินอะไรพวกนี้เป็นหลักเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของงานในเรื่องของงานก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะเอ่อช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะบริวารของคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้ความอดทนกับเขานิดนึงนะคะ เอ่อคุณอาจจะต้องสอนงานเขาเยอะหน่อยนะคะหรืออาจจะต้องให้คำแนะนำกับเขาเยอะหน่อยนะคะเป็นที่ปรึกษาให้เขาเยอะหรืออาจจะบางทีคุณอาจจะต้อง สอนเยอะนะคะเพื่อที่จะทำทำงานเป็นคุณต้องใช้ความอดทนกับเขาอะไม่รู้ว่าคุณอาจจะต้อง เอ่อ ทำอะไร ให้เขาหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่คุณอาจจะต้องอดทนกับเขานิดนึงนะใช้เวลากับเขาแล้วก็อดทนกับเขาหน่อยนะคะ ส่วนหัวหน้างานกับลูกค้าเนี่ย เขาก็มองว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งนะเป็นคนที่ทำงาน สำเร็จประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะในทุกๆอย่างที่ถูกมอบหมายให้เนี่ยคุณสามารถทำแล้วก็ ประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเพราะนั้นถือว่าดีนะคะจังหวะนี้สองอาทิตย์นี้ถ้าเกิดคุณอยากจะ ไปขออะไรเพิ่มจากลูกค้านะคะหรือว่า เอ่อขอหัวหน้างานหรืออะไรพวกนี้เนาะคุณก็ลองดูได้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขา เอ่อมองคุณ มองคุณว่าคุณเป็นคนเก่งอ่ะเพราะนั้นถ้าคุณจะของบประมาณเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะกับลูกค้าก็เหมือนกันเขามองว่าคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะไปขอยอดขายเพิ่มหรือจะไปขอ เอ่อ ให้บริการเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะไปเสนอขายอะไรเนี่ยเขาก็น่าจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ ส่วน โอกาสนะคะเอ่อ สิ่งที่คุณต้องเจอนะมันจะเป็นโอกาสในเรื่องของการเงินนะมีโอกาสในเรื่องของ เอ่อการทำรายได้เสริมนะคะจะมีช่องทางหรือมีคนมาแนะนำหรือคนมาหยิบยื่นโอกาสอันนี้ให้คุณนะคะหรืออาจจะมาแนะนำว่าเออไปทำจ็อบนี้เพิ่มไหมอะไรเงี้ยที่ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์นะคุณจะมีโอกาสหรือมีคนแนะนำงานหรือมีคนแนะนำทางทำมาหากินให้คุณเพิ่มนะคะมีหลายช่องทางที่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณได้รับเงินทองมากขึ้นนะคะส่วนใครที่ ไปลงทุนเอาไว้นะไปลงทุนในหลายๆรูปแบบนะคะอาจจะเป็นเล่นหุ้นก็ได้จะเป็นหุ้นทองคำก็ได้นะคะเล่นกองทุนซื้อพันธบัตรอะไรพวกนี้นะคะคุณมีโอกาสได้รับเงิน ผลประโยชน์ตอบแทนจากการลงทุนตรงนี้นะในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะถือว่าดีนะแล้วก็บางคนนะอาจจะมาได้เงิน จากหลากหลายช่องทางด้วยนะคะจะมีช่องทางที่ทำให้คุณได้รับเงินมากขึ้นคือสองอาทิตย์นี้การเงินคุณค่อนข้างเด่นนะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะเอ่อการเงินค่อนข้างเด่นเพราะฉะนั้นเนี่ย งานไม่ต้องห่วงถ้าเงินมันดีแปลว่างานมันก็ดีด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ย เอ่อ เรื่องงานเนี่ยมีอย่างเดียวที่ต้องเป็นกังวลก็คือ กับลูกน้องที่คุณต้องใช้ความอดทนกับเขานะคะแล้วก็อาจจะ เอ่อหลีกเลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะหรือว่าการเอาชนะนะพยายามให้คำแนะนำหรือว่าให้ เอ่อ การ สอนหรือแชร์ข้อมูลจะดีกว่านะคะดีกว่าที่คุณจะไปทะเลาะหรือไป หักหานหรือไปทำให้มันเกิดเป็น คือถ้าคุณเป็นหัวหน้ายังไงคุณก็ชนะถูกไหมคะคุณจะขึ้นเสียงดังคุณจะลงเสียงต่ำลงเสียงค่อยไงคุณก็ชนะเพราะว่าลูกน้องเขาก็ไม่กล้าอะไรกับคุณมากหรอกถูกไหมคะแต่ว่ามันก็ไม่ดีคือ คุณพยายามใช้น้ำเย็นเข้าลูบจะดีกว่านะเพราะว่า เอ่อสองอาทิตย์นี้โอกาสที่มันจะมีการปะทะกันน่ะสูงเพราะว่า เอ่อคุณก็จะมีความใจร้อนพอสมควรนะคะมีความหุนหันพลันแล่นพอสมควรในช่วงสองอาทิตย์นี้นะเพราะนั้นก็ระวังเรื่องของคำพูดกับอารมณ์ด้วยนะคะเพราะนั้นตรงตำแหน่งลูกน้องเนี่ยเขาถึงบอกว่าใช้ความอดทนเยอะๆคือบางทีลูกน้องอาจจะ challenge คุณมากๆเอ่อ ทำอะไรที่มัน ท้าทายจนคุณรู้สึกว่า หืมมันน่านักอะไรเงี้ยนะคะคือพยายามอดทนหน่อยอย่าใช้อารมณ์นะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เพราะนั้นถ้าควบคุมได้เนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ดีนะคะแล้วก็เหมือนกับเขาพยายามจะทดสอบคุณในบางอย่างนะบางทีบางบางคนอาจจะโดนลูกน้องท้าทายหรือว่าทดสอบนะคะยิ่งถ้าคุณเข้าไป เอ่อเริ่มงานใหม่อย่างเงี้ยแล้วมีลูกน้องเนี่ยเขาก็อยากจะวัดดูว่าเอ้ยมันจะเก่งแค่ไหนคนนี้จะมาเป็นหัวหน้าฉันเนี่ยเก่งจริงเปล่าอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะมี การถูกท้าทายหรือลองของได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินพูดไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้ว่าการเงินค่อนข้างดีนะคะมีโอกาสที่จะได้จับเงินหรือมีโอกาสที่จะได้เงินจากหลากหลายช่องทางเนาะก็ถือว่าการเงินดีค่ะเงินค่อนข้างสะพัดนะมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่าย เต็มไม้เต็มมือนะคะไม่ไม่ได้เอ่อเดือดร้อนอะไรนะแต่ว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายเอ่อหลายช่องทางเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะมีรายจ่าย จากที่อยู่อาศัยนะคะมีค่าน้ำค่าไฟ ค่า เอ่อ อินเทอร์เน็ตค่าซ่อมบำรุงค่านู่นนี่นั่นนะคะจะมีค่าใช้จ่ายจากหลายช่องทางเหมือนกันนะคะมีเข้ามาเยอะก็มีจ่ายเยอะนะ ส่วน ความรักนะคะความรักเนี่ยคนที่มีคู่ถือว่าคู่คุณดีนะสองอาทิตย์นี้นะคะคู่คุณจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะคุณเข้าไปคุยกับคู่ของคุณไปปรึกษาขอข้อมูลขอความรู้หรือว่าขอคำแนะนำอะไรเนี่ยจะได้รับคำแนะนำดีๆจากคู่นะคะเพราะนั้นเนี่ยถือว่าสองอาทิตย์นี้คู่ค่อนข้างดีแต่ว่า จะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะบางคนบางคู่อาจจะ อยู่เงียบๆอะคือเหมือนกับเขาจะปลีกวิเวกนิดนึงนะคะแต่ว่าเวลาคุณไปคุยด้วยเขาก็เขาก็คุยดีเขาก็ให้คำแนะนำดีแต่เขาก็จะมี ความสันโดษ อย่างอยู่ในตัวนะคะอาจจะไม่ได้ชวนเราไปหวานแหววหรือโรแมนติกอะไรมากนะก็ ต้องทำใจนะเพราะว่าคู่คุณเป็นช่วงที่อาจจะเขาอาจจะ ศึกษาหาข้อมูลนะคะบางคู่อาจจะกำลังเรียนหรือว่ากำลัง หาข้อมูลเพื่อที่จะทำ วิจัยหรือทำ report ทำรายงานส่งที่บริษัทเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นได้นะคะเพราะนั้นอาจจะต้องให้เวลากับคู่คุณนิดนึงนะคะแต่ว่าเขาก็รักคุณดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนชาวโสดชาวโสดเนี่ย มันเป็นช่วงที่เหมือนกับ คุณ ศึกษา อยู่นะบางคนอาจจะมีหลายคนเข้ามาให้คุณเลือกเพราะนั้นมันก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนกับคุณกำลังศึกษาดูว่า คนไหนคือคนที่ใช่นะคะคนไหนคือคนที่เหมาะอย่างเงี้ยมันเหมือนคุณยังไม่ได้ฟันธงอะไรกับใครนะคะแต่ถ้าใครไม่มีตัวเลือกอยู่มันก็เหมือนกับว่าบางคนก็มีความสุขกับการที่จะ ได้ อยู่คนเดียวนะคะเป็นเอ่อเรียนรู้กับตัวเองเรียนรู้กับการใช้เวลากับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรียนรู้กับการที่จะอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวแล้วก็รู้สึกว่าเออก็มีความสุขดีนะคะเป็นลักษณะนั้นก็ได้เนาะ ส่วนสุขภาพนะคะสุขภาพในช่วงสองอาทิตย์นี้ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องหน่อยนะคะช่องท้องเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระเพาะ ลำไส้ท้องผูกท้องเสียอะไรพวกนี้นะคะเอ่อไปทานอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะอาจจะมีการ เกิดท้องเสียได้หรืออาหารเป็นพิษได้นะคะถ้าใครเป็นโรคกระเพาะอยู่ก็หายาหาอะไรให้พร้อมนะคะเผื่อทานข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะคะเผื่อว่าถ้าเกิดมีอาการกำเริบอะไรอยู่ยาอยู่ใกล้ตัวแล้วก็สามารถทานได้เลยว่าจะได้ไม่ต้องทรมานนะคะ ระวังเรื่องของปวดหัวด้วยนะคะใครที่เป็นไมเกรนนะคะหรืออาจจะไม่ได้เป็นแต่จังหวะนี้อาจจะด้วยความที่คุณ ประชุมเยอะคุยกับคนเยอะเจอคนเยอะต้องให้คำปรึกษาแนะนำกับคนเยอะก็เลยบางทีเอาเรื่องเขามาเครียดเองเนี่ยค่ะแล้วเราก็ปวดหัวด้วยนะระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ระวังเรื่องของ เอ่อข้อเท้านะคะลื่นหกล้มอะไรพวกนี้พลิกเท้าพลิกเท้าแพลงพวกนี้นะคะระมัดระวังตรง เอ่อเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ด้วยอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรไม่มีนะคะก็จะมีแค่ นิดๆหน่อยๆเนาะเช่นเดินไปพื้นลื่นหกล้ม เอ่อ เจ็บข้อเท้าอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า ข้อเท้าพลิก เอ็น อักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะระมัดระวังตรงนี้นะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะคะระวังเรื่องคำพูดด้วยเนาะคำพูดคำจาที่จะไปทำให้ คำพูดกับอารมณ์นะคะระมัดระวังหน่อยเพราะว่ามันจะทำให้ เกิดการปะทะได้สองอาทิตย์นี้นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ สบายๆเงินดีค่ะสบายใจเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะขอให้ชาวกันทุกท่านนะคะมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะขอให้ประสบแต่ความสำเร็จมีโชคมีลาภนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกท่านนะคะแล้วพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ